สวัสดี สวัสดีพี่น้องป้องปาย มาพ้อกับบ่าวเพชรพากิน ช่องบ่าวเพชรพากินเหมือนเก่าเหมือนเดิมล่ะพี่น้องเอ้ย วันนี้เสนอตอนกินข้าวนะพี่น้อง ฝากทั้งสามช่องทางคือเก่าล่ะ ทั้งโปรไฟล์บ่าวเพชรพากิน ทั้งแฟนเพจบ่าวเพชรพากิน บายน้องเนเน่ ลาบก้อยแฟนเพจ ทั้งยูทูบบ่าวเพชรพากิน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อพี่น้องเด้อ มา มาพี่น้อง ผัดดุก ดุก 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 อันนี้ดุก ดุกปลาดัด ผัดปลาดุก แซ่บบ่แซ่บก็กินโลด บ่ต้องเว้าหลาย จวดเหมือนเดิม
เฮานี่จวดอยู่แต่ AI บ่จวด เฮานี่จวดอยู่แต่ AI เขาบ่จวด
นอนหลับอยู่เลยผู้ AI เลย พอตื่นได้แล้ว ต้องตั้งค่าเลี้ยวแม่ข่อย มาส่งมาข่อยสิเซาลงแล้วเลี้ยว
รอปีหนึ่ง
มันหลายคน เห็นช่องอ้ายผู้หนึ่งเนาะ เพิ่นว่า เพิ่นถามว่า เป็นหยังคือมีแต่คนโพสต์ว่าสิเลิกสิเซา เมื่อย เป็นเพราะเหตุผลหยังพะนะ ง่ายๆ เหรียญบ่ขึ้น ยอดวิวบ่ขึ้น เหรียญบ่ขยับ ลงคลิปหยังไปก็บ่มีคนเบิ่ง AI บ่นำส่ง มีเครื่องมือก็ส่ำบ่มี นั่นแหละ เหตุผลง่ายๆ มันบ่ได้เงิน มันบ่คุ้มกับการทุ่มเท ช่องได้ก็ได้ ได้หลาย ได้เกินไป ช่องบ่ได้ก็บ่ได้ บ่ได้เกินไป ชาวบ้านตาสีตาสามาเฮ็ด เจ้าบ่ได้ยอดเหรียญ ข้อยก็บ่ได้คือกันล่ะ ข้อยก็ยังนายอยู่ นี่แหละ ง่ายๆ เหตุผล แล้วข้อยยังอยากเซานะ แล้วข้อยก็เสียดายอยู่ 10 เดือน ผ่านอย่างเดียว สตรีม เหรียญก็บ่ขึ้น ข้อยยังอยากเซาเนาะ <laughs> อันสิเซาก็เสียดาย กว่าสิเฮ็ดผ่าน แต่ว่าเฮ็ดให้ผ่านว่ายากแล้ว เฮ็ดให้เหรียญขยับยากกว่า คือเพิ่นว่าล่ะ คันบ่ดังอีหลี บ่ได้เงิน บ่คือสมัยพวก ขออนุญาตเอ่ยนามด้วยพี่น้อง บ่คือช่วงพวกยายคอน ช่วงพวกแม่ฟีนิกซ์ ช่วงพวกแม่น้องอิหยังก่อน อิหยังก็มีชลาธร ชัยบำรุงอิหยัง ช่วงเขาเจ้าหมู่เพิ่นผ่านช่วงนั้น ปัง ปังอีหลี เพราะว่าคนกำลังหลั่งเข้ามาเฮ็ดนำเพิ่นใหม่ๆ ไปศึกษาไปเบิ่งนำเพิ่น เพิ่นก็เลยปัง หลังจากนั้นมา
ก็บ่ปัง
ฮะ
ก็เบิ่งเงียบอยู่
เงียบอยู่ ช่วงนี้เงียบเลย
เพราะว่าคนเฮ็ดหลายนำ
เออ ช่วงนี้คนมาเฮ็ดหลาย มีแต่คนรู้ มีแต่คนเก่งบัดนี้ บ่ได้ไป
ช่วงนั้นลาวปังอยู่
บ่ได้ไปศึกษา บ่ได้ไปเบิ่งแนวทางนำผู้ใดบัดนี้ เฮ็ดเอาเอง เฮ็ดไผเฮ็ดมัน อยากเบิ่งก็เบิ่ง บ่อยากเบิ่งก็บ่เบิ่ง มันก็เลยกลายเป็นมิดซีรี ไม่มีเหรียญขยับ
ตอนนั้นลาวปังอยู่
บ่น นอกจากพวกเขาเจ้าแบบสิติด เขาเอิ้นว่าหยังก็ติดลมบน มีฐาน ผู้ติดตามหลายแล้ว พออยู่ได้ ถึงบ่ปังก็อยู่ได้นะ แต่ว่าพวกมาเฮ็ดใหม่ๆ หมู่คือจั่งหมู่เฮาเจ้าข้อย เฮ็ดปี ปีหน่อยๆ นี่ หรือบ่ทันพอปีนี่ ผ่านแล้ว ผ่านแล้วก็ส่ำนั้น แค่ผ่าน ผ่านก็แค่ผ่าน ผ่านบ่มีประโยชน์นะ ว่าซั่นเถาะไป โอเคเนาะ พ้อใหม่คลิปหน้า อีกงอ ส้อมข่อยงอเลย ถ้ากินบ่ไปเบิ่ง ถ้าจะบอก โอ้ ไม่ได้เฮงปังๆ อยู่แตกล้าน แตกร้อยล้าน พันล้าน แสนล้าน ทุกคนทุกคน พ้อใหม่คลิปหน้า แล้วคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม